สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีทุกท่านทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอคลิปนี้นะคะ ตัวนี้ชื่อว่า stamp ค่ะ เป็นสุนัขจรจัดที่มาอยู่ที่สำนักงานของแพตตี้ค่ะ
Morning Stamp ไป ตามไป เอออย่า หอมมากเลย ข้าวก็ไม่กิน
stamp จรมาอยู่ที่สำนักงานได้ประมาณเกือบ10 ปีแล้วค่ะ หลายท่านอาจจะเคยรับชมคลิปที่มี stamp แล้วก็สโนว์แล้วก็ panda นะคะ แต่ตอนนี้นะคะสโนว์ panda แล้วก็อีกหลายๆตัวได้จากไปแล้วค่ะ เหลือแต่ stamp ตัวเดียวค่ะ เราเรียกเจ้า stamp ว่า stamp 9ชีวิต ถึงแม้เขาจะไม่สบายยังไงนะคะ แต่เขาก็
เข้ามุม
มีชีวิตรอดจนมาถึงปี 2567 ค่ะ เดือนพฤษภาคมเขาก็ยังอยู่ค่ะ
ไม่กินข้าวมา3 วันแล้ว ไม่รู้จะอยู่ได้อีกกี่วัน stamp เอ้ย โครงกระดูกเดินได้ละ มอมแมมมาก ไป กินอะไรดีวันนี้ เดิน stamp มารับอีกแล้ว ซี่โครงทำไมบานจัง โอ้ยไม่ต้องตาม
เมื่อแพตตี้ไปถึงที่ทำงานทุกๆเช้านะคะ stamp จะมารอรับค่ะ แล้วก็เดินไปส่งที่ห้องทำงานค่ะ
อะแตมปะ ป่ะ Let's go
ที่เขาไปรอรับเพราะว่าเรามีอาหารไปฝากเขาในทุกๆเช้าค่ะ
พี่ stamp เจอกันอีกแล้ว ยังอยู่ วันนี้กินขาหมูกัน เดินดีๆ เดินตรงๆก่อน กินป่ะ ล้วนเลยนะเนี่ย อันนี้แต้ม หอมไหมหอมไหม กิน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  อันนี้อ่ะเล็กๆให้เลย เคี้ยวได้ไหมล่ะฮะเอาเลย กินได้อยู่อ่ะ
เจ้า stamp อยู่ที่สำนักงานก็จะมีน้องๆนะคะ พี่ๆที่ทำงานให้อาหารทุกวันค่ะ เขามีที่ให้หลบร้อนหลบฝนหลบหนาวอยู่ในบริเวณสำนักงานมาเป็นเวลาหลายปีแล้ว ถ้าเขาร้อนเขาก็จะไปคลายร้อนที่บ่อน้ำนะคะ สระน้ำเล็กๆที่ในสำนักงานค่ะ อันนี้นะคะ มีขี้ตาเยอะก็เลยเช็ดขี้ตาออกให้ค่ะ แรกๆตอนที่เขายังสบายดีเขาจะไม่ให้จับตัวเขาเลยนะคะ เขาจะระแวงตลอด
เทน้ำสะอาดสะอาดให้กินก็ไม่กินนะ มากินน้ำในเนี้ย ชมดอกไม้ดอกบัวสวยๆ ที่อ่างน้ำจากุชชี่กับ stamp กันฮะ ขอเช็ดขี้ตาหน่อยได้ไหมอะคุณแตม กินเร็วๆ stamp เดี๋ยวเขามาแย่งนะ นะเร็วๆ เดี๋ยวมั่งมีมาแย่งกินนะ ข้าวไก่ทอด อร่อยจุง
เจ้า stamp ได้อภิสิทธิ์มากเลยนะคะ เข้ามาในห้องทำงานค่ะ บางครั้งเราก็เปิดแอร์ให้เขานะคะ ทั้งที่ตัวเขาน่ะมีกลิ่นที่ไม่ดีนักนะคะ แล้วก็มีเห็บหมัดเต็มตัวเลยค่ะ พอถึงหน้าหนาวเขาก็มีวิธีในการที่จะเอาตัวรอดนะคะ ด้วยการไปนอนในกองใบไม้ค่ะ
อยู่ในนั้นนะจ๊ะ
ให้อุ่นๆเข้าไว้ค่ะ
พรุ่งนี้เจอกันใหม่ บายบาย นอนลง ถึงอุ่น
เป็นแบบนี้มาปีแล้วปีเล่าค่ะ แต่มาในช่วงสงกรานต์ปี 2567 มีคนไปพบเจ้า stamp ที่ร้านอาหารแห่งหนึ่งนะคะ แล้วก็บอกว่าเขาผอมมาก และต้องการความช่วยเหลือ ต่อมาก็มีคนมาจับ stamp ไปนะคะ พาไปหาหมอแล้วก็พาไปเลี้ยงดูอยู่ที่แห่งหนึ่งค่ะ
มาเยี่ยม stamp นะคะ อยู่ที่ สำนักงานขนส่งอุบลแห่งที่2 มีเซเว่นนะคะ อยู่ติดถนนใหญ่เลย นี่ กรงเขาอยู่ข้างนอก อ้าว stamp อยู่ข้างนอก แตม เอ้ย ดูดี ดูดี เป็นยังไง stamp เต็ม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  มีพัดลมให้ด้วย อันนี้เป็นกรงนะคะ กรงของ stamp มีน้ำให้กิน แตม ดีไหมอยู่ข้างนอกหือ ไม่ได้เดินเที่ยวเลยเหรอ แต่ว่าสภาพก็ยังโอเคอยู่
ขอบคุณที่รับเลี้ยงแสตมป์นะคะ ดีใจกับแสตมป์ด้วยที่ได้มีบ้านสักที แล้วจะมาเยี่ยมบ่อยๆนะ